ตัวนี้เงาตรงบริเวณที่ปากชาม อ่ะคราวนี้แต่ละลูกละคะแต่ละลูกคราวนี้มันซ้อนกันใช่ไหม เหมือนเขียนแอปเปิลแหละ เราก็ต้อง เข้มเน้นอ่อนอ่อนเน้นเข้มเห็นไหมคะ ตรงนี้เข้ม ตรงนี้สว่าง เกลี่ยให้มันกลืนไปกับ ไปเจอแสง อ่ะลองทำไปทีละลูกก่อนนะ ตัวที่อยู่ด้านหลังจะเกิดเงา สังเกตหุ่นนะคะว่าตัวที่อยู่ด้านหลัง จะเกิดเงา ส่วนตัวด้านหน้าจะเห็นแสงชัดเจน แล้วก็เกลี่ยให้มันกลมกลืน กับ เนื้อกระดาษคือเกลี่ยจากเข้มไปหาอ่อน เพราะเดี๋ยวจะมีเจอจุดสว่างสุดอีกนะ คราวนี้ตัวนี้ล่ะมันไม่ซ้อนใช่ไหมคะก็เข้ม เหมือนระบายรูปทรงกลมเลขาคณิตเลยแต่องุ่นมันผลเล็ก เราก็ต้องใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่อยๆ เขี่ยไล่น้ำหนัก ใจเย็นๆค่อยๆเขียนนะไล่น้ำหนักให้มันกลม จากที่เราเคยไล่น้ำหนักแบบรูปทรงเลขาคณิตใหญ่ๆมาแล้วคราวนี้รูปทรงกลมเล็กๆเนี่ย จะง่ายขึ้นมาเลย ถ้ายังไม่ผ่านก็ต้องไป ไปฝึกอีกนะ เพราะว่าเราต้องเจอ วัตถุสิ่งของหรือรูปทรงในธรรมชาติที่เป็นทรงกลม อีกตั้งมากมายนะคะถ้า ยังไม่เข้าใจการแสงเงาที่เกิดบนรูปทรงกลม เราก็ลองไปฝึกทำดู ระบายบ่อยๆสักสิบลูกยี่สิบลูกไม่ได้ก็เอาอีกค่ะ เป็นร้อยลูก ทำได้นะ อย่าท้อ คือทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝนทั้งนั้น ด้านนี้สองลูกนี้ เอา drawing ครูก็จะลงเงาตรงนี้นะ ครูจะเปิดแสงไว้เห็นไหมคะ คร่าวๆไว้ก่อน จากนั้นมาดูข้างนอกเส้นตรงนี้ ก็จะใช้สีเดิมนี่แหละสีของ background ด้านเนี่ย เกียร์ ทับขั้วไปเลยก็ได้ ทับไปก่อน ใช้ผู้กันแบนก็ได้นะ แตะส้มไปนิดนึง ครูกลัวมันดำ มีสีอื่นๆเข้าไปเจือบ้างเหลืองส้มม่วง ชมพูอะไรเงี้ย เข้าไปเจือบ้าง เน้นอีกนิดนึงเน้นอีกนิดนึง อืม พวกที่มี ไฮไลท์เยอะๆนะคะตรงบริเวณเนี้ยมันจะมีช่องหน้าต่าง เข้ามา แสง มันจะเป็นเป็นรูปของหน้าต่างเลยนะคะเราจะเห็น ใส่เข้าไปบางๆอย่าเข้มมาก จะไปตามรูปชามเลย ในช่องหน้าต่าง ใส่บางๆอย่าเข้มนะ ใส่ไปก่อน อืม อันนี้เห็นองุ่นไหมคะเห็นองุ่นด้านนี้ไหมเห็นไหมคะมีแสงเข้าแสงมาจากชามเนี่ยกระทบขึ้นมาเห็นไหมคะ ครูไม่ได้เว้นไว้จะทำไงเราก็ต้องเช็ดออก ครูขอใช้เมลามีนนะมันเช็ดออกง่ายเห็นไหมคะสองลูกเลย แล้วใช้ซับออก เสร็จแล้วก็เอาดินสอ ล่างให้ องุ่น ขอบเขตขององุ่น สังเกตแดดนะ เห็นชัดนะคะ แสงตรงนี้ มาจากชามวิ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเงา เราต้องเปลี่ยนใหม่ ก็คือเงาจะต้อง มาทางนี้ นะคะ สีเดิมคือสีม่วง จริงๆองุ่นมันก็ไม่ได้กลมเหมือนลูกหินหรอกนะ มันก็มี มันจะมีลีๆหน่อยนิดนิดเดียว แต่ไม่กลมเหมือนลูกหินนะ อืม ตรงนี้เขาจะมีขั้ว เปิดให้เขา เปิดให้ขั้วเขา ทำงานนิดนึง เปิดไว้ เงาเงา เพิ่มเงาไป เพิ่มเงาไปใต้นี้ ระวังขอบภาชนะไว้ให้ดีๆเว้นไว้เว้นไว้ ใช้ปลายภูกัน ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละนิดทีละนิด ตรงจุดเล็กๆนะ นั้นเกลี่ย เพราะแสงมันเข้าแสงจากบริเวณนี้ มันเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าองุ่นผลองุ่นมันเข้มขึ้นใช่ไหมคะ ทับไปแห้งบนแห้ง ให้สีข้างล่างมันแห้งก่อน เขียนแบบแห้งบนแห้ง เก็บรายละเอียดแบบแห้งบนแห้งไปเรื่อยๆจนองุ่น ดูแล้วอืมมันน่ากินนะ ก้านล่ะก้านเราก็ใช้วิธีการ จะใช้วิธีการเขียนระบายทับก้านจะออกเป็นแบบ สีน้ำตาลเขียวอ่อนๆน้ำตาลใครมีน้ำตาลก็ใส่ไปเลย จะมีแสงเข้าด้วยนะถึงจะเส้นจะเล็กก็ตาม แสงเขาจะเข้าด้วยนะ ใส่เขียวเข้าไปนิดนึง เขียน สีอยากเข้มนะคะเบาๆ เบาๆไว้ ใส่ไว้ ก้านนี้เขาเจอเจอเงา เราก็น้ำตาล เข้มหน่อย ใส่น้ำเงินแตะน้ำเงินเข้าไป น้ำตาลก็จะ ออกสีเข้มขึ้น ไล่ลงมาเรื่อยๆก้านนี่เขาก็มีแสงนะ แตะมาเรื่อยๆมีแสงและเงาเหมือนกันนะ อืม ด้านนี้เจอ เจอเงา ด้านนี้แสง ไหมคะเห็นนะเห็นชัดนะด้านนี้เจอเงาไหมคะเราก็เอาสี สีน้ำตาลผสมน้ำเงินเล็กน้อย ใส่เข้าไปด้านด้านหนึ่ง ค่อยๆใช้ปลายพู่กันเก็บ วางลงไป ริมริม นิ่งๆมือนิ่งๆวางอย่างนี้ไปก่อน แค่นี้ นะคะคราวนี้เราก็เริ่มเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะทีละลูกทีละลูกดูน้ำหนักและดูที่สำคัญก็คือจุดสว่างสุดของแต่ละลูกนะคะ ระบายเลย นึกถึงทรงกลมไว้ นึกถึงที่เราระบายรูปทรงเรขาคณิต แต่อันนี้เขาจะลูกเล็กใช้ปลายพู่กันนะ ใช้ปลายพู่กันค่อยๆเก็บพู่กันจะใช้เบอร์เก้าเบอร์แปดก็ได้ จะเป็นขนเป็นขนสังเคราะห์ เว้นจุดสว่างสุดไว้ ตรงไหนที่เป็นเงาเข้มๆเราก็ผสมสีม่วง เข้มๆเข้าไป เราก็ใส่สีน้ำเงินเข้าไปในสีม่วงนี่แหละค่ะ ใครมีแม่สีสามสีใครยังใช้แม่สีสามสีอยู่ ก็ผสม ผสมเองนะ ผสมให้ได้สีม่วง ให้ออกม่วงแดงม่วงน้ำเงินก็ได้ แตะวางไว้ ให้องุ่นน่ารับประทานนะนักเรียน ไม่ใช่องุ่นเน่านะ ไล่เกลี่ยไปเกลี่ยไป อืม ไปอย่างนี้ทีละลูกทีละลูกไปเรื่อยๆ ตรงไหนแสงเราก็อ่อน เกลี่ยให้มันอ่อน เหมือนไล่ scale color อะ อย่างนั้นเลย อืม ตรงไหนอยากให้เข้มมันก็เอาน้ำเงินเนี่ยแตะเข้าไป ใช้ปลายพู่กันเนี่ยจิ้มลงไป ตรงไหนจุดที่เป็นเงาเข้มๆเนี่ย จิ้มลงไป นะคะมันก็จะกลมแล้วแค่นี้เองนะคะนักเรียน เราก็นั่งเก็บไปเรื่อยๆเพลินๆ จะเพลินกันหรือเปล่า <laughs> นักเรียนบอกว่าหนู หนูไม่เพลินเลยค่ะครูขา เพลินสิคะเดี๋ยวเป็นแล้วอีกหน่อยหนูจะชอบ ไหมคะ พอเข้มไปเน้น เน้นอ่อนจะเห็น ลูกเนี้ยเห็นไหมตรงก้นเนี่ยมือนิ่งๆใช้ปลายพู่กันเคลียร์เก็บเก็บมาเรื่อยๆที่เหลือมันเราก็ blend ให้มันอ่อนลง blending นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่สวยก็ทำใหม่ ไม่ยาก ไม่ต้องบอกโอ้ยอาจารย์คะเอานู่นนั่นนี่อย่าเพิ่งท้อนักเรียนมันต้อง มันต้องทำฝึกฝนเยอะๆค่ะ อืม ลูกต่อมาลูกนี้มันเข้มมากเลยข้างล่างเนี่ย แต่ก็ยังเห็นนะ เห็น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นโครงสร้างใช่ไหม แล้วก็ ขอบเขตของมัน สีน้ำเงิน ออกจะมืดมากเลย เพราะว่าตรงจุด เป็นจุดที่อับแสง แสงเข้าไม่ถึง เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ครูจะปล่อย ไม่เน้นมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ หลังจาก ที่นั่งเก็บรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวครูจะให้ดูอีกทีนึง พอเข้าใจไหมเอ่ย ไม่ค่อยมีใครมีคำถามถาม ครูมาเลย เงียบกันจังเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกัน ครูก็อยากจะรู้ว่า ทำไปแล้วได้ผลได้อะไรกันบ้าง ก็ไม่มีแมสเสจใดๆทั้งสิ้น เรียนออนไลน์มันไม่เหมือนกับ เรียนปกตินะ เรียนออนไลน์เราจะต้องคอยหมั่นสังเกตดู วิดีโอคลิปวิดีโอ ทำตามคลิป หรืออาจจะไม่ชินกันไม่รู้ หรือคลิปไม่ละเอียดก็ไม่รู้ ก็ไม่มีแมสเสจมา ครูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดูกันแล้วเข้าใจกันไหมอ่ะ ไม่มีคอมเมนต์เลย อืม เก็บงี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้น้ำหนักของสีเท่ากันทุกลูกนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าเจอแสงมากๆเราก็จะปล่อย ไม่ให้เข้มมาก ครูก็จะมาเก็บแถวๆเนี้ย สามสี่ลูกเนี่ย เนี่ย ต้องเก็บทุกลูก ตรงไหนถ้าสมมติว่าเราพลาดไประบายในส่วนที่เราเว้นแสงไว้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว มาเช็ดออกทีหลังค่ะ ครูก็ทำแบบนี้แหละ ศิลปินหลายคนเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ มันเช็ดออกได้ มันมีวิธีการของเขา แต่เขาจะบอกเราหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ แต่ตามหลักแล้วก็คือเทคนิคสีน้ำการเช็ดถือว่าเป็นเรื่องปกติ การเช็ด การเช็ดสีอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเทคนิคหนึ่งของสีน้ำ อืม ตรงไหนเห็นเงาเข้มๆก็ โปะลงไปเลย โปะสีพอดีพอดีนะ เน้น ขอบด้านล่างเนี่ย ให้ชามเขา ขาว แค่นี้